สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะได้เวลาแล้วกับรายการคุยกับหมออัจจิมานะคะคุณผู้ชมค่ะใครที่รักสุขภาพ ใครที่ดูแลตัวเอง เรื่องความสวยความงามจากภายในสู่ภายนอกต้องดูรายการเรา
ใช่แล้วค่ะ
โดยเฉพาะสัปดาห์นี้ไม่ดูไม่ได้ใช่ไหมคะคุณหมอ
สวยสตรอง
สวยสตรองชอบ
อยากเป็นสาวที่สวยสตรองหรือเปล่า
อยากค่ะอยาก
อืม อยากก็ต้องติดตาม
โอ้โห คือคุณหมอตั้งหัวข้อมาแล้วนี่ไม่ดูไม่ได้เลย
ค่ะ ใช่แล้ว
สวยอย่างเดียวไม่พอแล้วยุคนี้
อืมใช่ค่ะ
ต้องสตรองด้วย
สวยสองศูนย์หนึ่งเก้า ต้องสวยสตรอง
ใครอยากสวยสตรองต้องดูรายการวันนี้เลย
ค่ะ
แต่ว่าอดใจรอแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงแรกนี่มีข่าวลัดคิวมาก่อน
ค่ะ
น่าสนใจไม่แพ้กันเลย ไปติดตามกันได้ในช่วงหมอคุยข่าวค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะหมอชวนคุยสัปดาห์นี้คุณหมออัจจิมาชวนพวกเราคุยถึงเรื่องของ
สวยสตรอง
สวยสตรองเมื่อกี้คุณหมอบอกว่าสวยอย่างเดียวไม่ได้แล้วยุคนี้
ใช่ค่ะ
ต้องสวยด้วยสตรองด้วยเหรอคะ
ผู้หญิงยุค สองพันสิบเก้าเนี่ยต้องดูแลตัวเอง
ค่ะ นี่
<laughs>
งั้นเรามาดูนิยามคำว่าสวยสตรองในแบบฉบับของคุณหมออัจจิมาว่าเราจะต้องสตรองด้านไหนกันบ้างอ่า
อ่า ต้องสตรองให้ครบทุกด้านไงใช
ครบทุกด้านรอบด้าน
่รอบด้าน
ค่ะ
ด้านแรกก็คือสุขภาพต้องสตรองก่อน
สำคัญที่สุด งั้นเราต้องมาทำสุขภาพให้สตรองด้วยการดูแลตัวเอง
ถูก
เราจะทำยังไงให้เราเป็นผู้หญิงที่สวยด้วยแล้วก็สตรองด้วยสุขภาพดีด้วยอะคะคุณหมอ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มต้นจากเบสิกง่ายๆคือต้องตรวจสุขภาพประจำปี
ค่ะ ไม่ได้ตรวจมาสองปีแล้วว่าคุณหมออายจังเลยอะ
ต้องตรวจสุขภาพประจำปีคุณแนน
พลาดค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นถือว่าเบสิกเลย
เบสิก
แต่จริงๆแล้วเนี่ยการตรวจสุขภาพประจำปีอย่างเดียวจริงๆแล้วไม่พอนะคุณแนน
ค่ะ ค่ะ
มันต้องดูแลสุขภาพไปด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วการตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยแค่เป็นตัวบอกแล้วว่าตอนนี้ฉันยังไม่เป็นโรค
อ่า
แต่ไม่ได้หมายความว่าฉันสุขภาพดี
ค่ะ
การตรวจสุขภาพทั่วไปนะคือให้แพทย์เขาตรวจดูความสมบูรณ์ ตั้งแต่ความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด ดูระดับน้ำตาลในเลือด ดูค่าเฉลี่ยของน้ำตาลสะสมนะคะ
อ่า
ตรวจดูพวกกลุ่มไขมันในเลือด
อืม
นะดูกรดยูริกนะ ดูว่าความเสี่ยงของเกาต์ ดูการทำงานของไตของตับ อีกอันนึงที่น่าดูด้วยเวลาที่เราอายุมากขึ้นคือการทำงานของต่อมไทรอยด์
อ่า
คือบางทีอันนี้ไม่ค่อยได้ตรวจ
ค่ะ
ไวรัสตับอักเสบ
สำคัญเนาะอันนี้
อ่าไวรัสตับอักเสบก็เป็นอีกอันนึง
ค่ะ
มันตรวจไม่ยากก็ควรจะตรวจดูซะว่าเรามีความเสี่ยงหรือไม่ ถ้ายังไม่มีก็อาจจะต้องฉีดวัคซีนไว้นะคะ
วัคซีน ค่ะ
ตรวจอุจจาระตรวจปัสสาวะ แล้วก็ดูพวกสารก่อมะเร็งต่างๆ ตัวบ่งชี้ของโรคมะเร็ง
ค่ะ
ถ้ามีอายุขึ้นมาหน่อยก็จะตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ
ค่ะ
นะ ตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้องนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีพวกดูเรื่องสายตานะ การมองเห็นว่าเป็นยังไง
ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยต้องตรวจอีกอันตรวจเพิ่มคือเป็นตรวจพวกการคัดกรองของมะเร็งปากมดลูก
อา
แล้วก็
บางคนอายไม่ยอมตรวจนะคะคุณหม่ออืม
ใช ใช่ แล้วก็ดูพวกเชื้อ เอช พี วี
ค่ะ
นะมีไหม เพราะมีมันจะเพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งปากมดลูกอ่าก็ต้องดูตรวจไว้เป็นสม่ำเสมอ
ค่ะ
นอกจากนี้ในผู้หญิงที่ต้องตรวจอีกอันหนึ่งก็คือการคัดกรองมะเร็งเต้านม
เต้านม ค่ะ
เพราะว่าเจอบ่อยนะคะ
อืม อ่ะ ตรวจสุขภาพ
อันนี้คือการตรวจสุขภาพ
แบบโดยแบบองค์รวมที่เราควรจะต้องตรวจเบสิกที่คุณหมอพูดมา
ใช่ใช่ใช่
แต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดตรวจสุขภาพประจำปีออฟฟิศมีไม่เท่านี้นะคะคุณหมอเราต้องซื้อเพิ่ม
ใช่ใช่ใช่ต้องซื้อเพิ่มอืม
เออเพราะว่าบางทีมันเป็นคร่าวๆจริงๆเลยนะ
ใช่
แต่คนบางคนเนี่ยยังไม่รู้เลยนะคะคุณหมอว่าวัยไหนถึงจะควรเริ่มตรวจสุขภาพประจำปี
อืม
เพราะอย่างน้องๆที่เพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ๆบอกพี่หนูยังไม่ถึงวัยต้องตรวจหรอก จริงๆมันมีไหมคะคุณหมอ
นี่ไงจริงๆแล้วหมอว่ามันขึ้นกับหลายอย่างนอกจากวัยแล้วเนี่ยมันยังขึ้นอยู่กับพันธุกรรมด้วย
ค่ะ อ่า
และจริงๆเนี่ยไม่ใช่ว่าโอ้โหต้องสวเท่านั้นถึงจะตรวจอันเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ผิดมาก คุณแนนอายุยี่สิบห้าเป็นมะเร็งเยอะแยะไป
ใช่ เดี๋ยวนี้เห็นคนเป็นมะเร็งอายุน้อย่ๆ
ใช่ ใช
ค่ะ ก็ตรวจซะเถอะดีสุดนะคะ
แล้วก็ ใช่ใช่ใช่
ก็อย่างที่บอกไปถ้าอยากสวยสตรองแบบสุขภาพดีขั้นแรกก็คือการตรวจสุขภาพประจำปี
การตรวจดูแลสุขภาพนอกจากนี้ต้องคอยสังเกตด้วยว่า
ค่ะ
เรามีสัญญาณเตือนอะไรหรือเปล่าที่มันไม่ปกติ
อ่า
อาจจะมีแบบ
ก้อน
ก้อนอ่ามีไฝมีอะไรตรงไหนที่มันขึ้นเปลี่ยนสีหรือว่ามีรูปร่างแปลกๆไป
อืม อ่า ค่ะ
หรือเป็นผื่นเรื้อรังไม่หายมีอาการปวดข้อผมร่วงอะไรเงี้ยแผลในปาก
ค่ะ ค่ะ
น้ำหนักลดหรือบวมๆยุบๆอะไรที่มันไม่ปกติอะคุณแนนต้องรีบหาแพทย์ทันทีคือไม่ใช่แบบปล่อยรอจนกระทั่งอาการมันเป็นเยอะ
อื ม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ควรที่จะดูแลสุขภาพให้เป็นประจำโดยง่ายสุดออกกำลังกาย
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องออกหนักด้วย
ค่ะ
เอาแค่การออกกำลังกายเบาๆจริงๆแล้วเนี่ยเราดูที่อัตราการเต้นของหัวใจ
ค่ะ
คุณแนนเอาสองร้อยยี่สิบลบอายุเป็นปี
ค่ะ
แล้วก็คูณด้วย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอาประมาณนี้ดีแล้ว
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับกิจกรรมการใช้ชีวิตประจำวันของเราที่สมควรก็คือควรจะทำการออกกำลังกายเนี่ยให้มันเป็นอะไรที่มันสม่ำเสมออย่างน้อยคือสามวันถึงห้าวัน
อืม ต่อสัปดาห์
ต่อสัปดาห์
ค่ะ
อีกอันหนึ่งที่สำคัญคือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์กินอาหารที่ครบห้าหมู่
ค่ะ
แล้วก็ทานอาหารที่ให้พลังงานพอเหมาะกับการทำงานของเราถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนที่มีกิจกรรมเยอะแล้วก็อาจจะต้องทานอาหารที่มีแคลอรี่เยอะขึ้นเพื่อจะช่วยทำให้ไปให้พลังงานกับร่างกายและทุกมื้อเนี่ยต้องกินผักให้มาก
อืม
กินผักกินผลไม้กินให้มากและกินประจำนะคะส่วนที่เป็นน้ำตาลส่วนที่เป็นไขมัน
ค่ะ
ต้องพยายามหลีกเลี่ยง โดยเฉพาะถ้าเป็นกลุ่มที่ไขมันไม่ดีหรือไขมันแปลง อะไรที่มันรสจัดจัดหวานจัดเค็มจัดไม่ควรนะคะ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป พยายามหลีกเลี่ยงอาหารที่มีโอกาสที่จะมีเจือปน พวกสารพิษต่างๆ หรือเจือปนเชื้อรา หรือเจือปนโลหะหนัก แล้วก็พยายามงดหรือว่าหลีกเลี่ยงอาหารเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์
เอาล่ะ ทราบกันไปแล้วนะคะว่าสวย strong แบบแรกก็คือจะต้องมีสุขภาพ strong ตรวจสุขภาพประจำปี ทานอาหารดีมีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายเป็นประจำนะคะได้เคล็ดลับไปแล้วก็ต้องไปดูแลตัวเองด้วย
อืมค่ะ
เราจะได้สุขภาพ strong นี่แค่ข้อแรกเท่านั้นเอง
ยังไม่หมดคุณแนนอืม
ยังไม่หมด ด้านอื่นๆ จะให้เรา strong ด้านไหนแล้วต้องทำยังไงให้มัน strong แล้วก็พักแป๊บหนึ่งตอนนี้ stop ก่อนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะหมอชวนคุยช่วงที่สอง สนับสนุนโดย ออติซิน ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดูแลรูปร่าง กลับมาคุยกันต่อนะคะ สวยสตรองในยุค สองพันสิบเก้า นี้ต้องทำยังไงกันบ้างนะคะ กับช่วงที่สองของเรา หมอชวนคุยช่วงนี้สนับสนุนโดย ออติซิน ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดูแลรูปร่างนี่อ่ะ
ดูแลรูปร่าง ค่ะ
คุยกันต่อเมื่อกี้สวยสตรองอันดับแรกสุขภาพต้องสตรองก่อน
อันที่สองอะไรรู้ไหมคุณแนน
อันที่สองอะไรคะ
คุณแนน ผู้หญิงเนี่ยนะ
ค่ะ
จะให้เขาบอกว่าสวยอย่างเดียวก็ไม่ได้
ค่ะ
ต้อง beauty แล้วก็ต้องมี brain ด้วย
อ๋อสมอง
สมองต้องดี อย่างคุณแนนเนี่ยดื่มน้ำอยู่เรื่อยเลย
ดื่มน้ำนี่สมองดีเหรอ่คะ
ใช ช่วยคุณแนนรู้ไหมว่าสมองจริงๆเล็กนิดเดียว
อื ม
แต่สมองมีน้ำ
น้ำ
เป็นส่วนประกอบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำนี่ไปช่วยในการทำงาน
ค่ะ
ทำให้มันทำงานดีอาใช่
มีประสิทธิภาพ่อ
นอกจากนี้แล้วเนี่ย
ืม
ตัวนั้นคือกลุ่มของไขมันดี
ค่ะ
อ่า สมองเนี่ยต้องการไขมันดีไปทดแทนเวลาที่มันมีการสึกหรอ พวกอะไรบ้าง อย่างเช่นกลุ่มพวกน้ำมันปลาเช่นพวกปลาแซลมอน
อืม
ปลาน้ำทะเลลึก หรือว่าพวกอาหารเสริมบางอย่างที่ไปช่วยทำให้มีการไหลเวียนของเลือดดีขึ้น
ค่ะ
แปะก๊วยจริงแล้วมีหลายตัวที่เขาพิสูจว่ามันช่วยในการทำงานของสมอง
อา ค่ะ
อืม คุณแนนรู้ไหมอีกอันอะไร
อะไรคะ
นั่งสมาธิ
นั่งสมาธิ
ใช่
อา
การนั่งสมาธิวันละไม่ต้องเยอะอ่ะมันเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยในการทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของสมองดีขึ้น
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ไม่ว่าจะเป็นหลังตื่นนอนหรือก่อนนอนช่วยได้หรือถ้าทำได้สองเวลาทำเลย
ค่ะ
เพราะจริงๆไม่ต้องการเวลาเยอะ
อืมห้านาทีสิบนาทีถือว่าโอเค
ถูก ไม่จำเป็นต้องเป็นชั่วโมง
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องการแค่พอสช่วงหนึ่งเพื่อจะบูสต์พลังงานกลับมา แล้วทำให้การทำงานของเซลล์สมองมันทำงานดีขึ้น
อ๋อ
ที่หมอชอบบอกให้คนไข้ทำเสมอคือไม่ใช่แค่คุณนั่งสมาธิกำหนดจิตอย่างเดียว
ค่ะ
ขอให้คุณกำหนดลมหายใจด้วย
อา
เพราะสิ่งที่เราต้องการคือออกซิเจน
ค่ะรักษาโรคได้
ใช่ เพราะว่าออกซิเจนเนี่ยเซลล์ทุกเซลล์เนี่ยต้องการออกซิเจนในการทำงาน
ค่ะ
มันก็จะทำให้การทำงานของเซลล์มันดีขึ้นโดยเฉพาะเซลล์สมอง
อืม
ซึ่ง sensitive ต่อไอการขาดออกซิเจนเนี่ย
ค่ะ
เหลือเกิน นั่นหมายความว่าถ้าเราดูแลสุขภาพให้ดี ทานอาหารที่มีประโยชน์ จริงเมื่อเมื่อตอนต้นรายการเราตกไปอันนึง ระบบย่อยต้องดีด้วย
ค่ะ
เพราะถ้าระบบย่อยไม่ดีเนี่ย เราไม่มีสารอาหารที่ไปสร้างฮอร์โมนของสมอง สมองก็ไม่ strong
อืมมันลิงก์กันไปหมด
ก็จะกลายเป็นสาวที่ไม่สวย strong เพราะบางทีจะมีอาการซึมเศร้า
ค่ะ อา
บางทีจะมีอาการเป็นโรคของอารมณ์
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราแก้ ระบบย่อยให้ร่างกายเนี่ยมีสารอาหารที่มากเพียงพอ มันจะทำให้เราควบคุมอารมณ์เราได้ดีขึ้น
อืม
หรืออีกอันหนึ่งที่จะมีปัญหาคือเรื่องของฮอร์โมน เวลาที่เราอายุมากขึ้นฮอร์โมนแปรปรวนเนี่ย
ค่ะ
มันก็ส่งผลต่อเรื่องของอารมณ์ เรื่องของสมอง แล้วมันยังไปมีผลต่อพวกสมาธิ
เออ
มีผลต่อความจำอีก
ค่ะ
โดยเฉพาะในคนที่มีปัญหานอนไม่หลับ มันจะส่งผลต่อสมองส่วนหน้า
จำไม่ค่อยได้
ใช่
นึกไม่ค่อยออกอา
ใช่
งั้นพักผ่อนก็สำคัญ
การพักผ่อนเนี่ยสำคัญ
ถ้าอยากให้สมองสตรองต้องพักผ่อนให้เพียงพอด้วยอืม
ใช่ใช่ พักผ่อนเพียงพอการหลั่งฮอร์โมนดี
ค่ะ
เพราะการหลั่งฮอร์โมนดีไปมีผลต่อรูปร่างอีก
อ่ะข้อที่สามและรูปร่างต้องด
เขาต้องพียายามคุม เขาเรียกว่าดัชนีมวลกาย
ค่ะ
อย่าให้มันสวิงมาก
อื
คุณจะแก่แค่ไหนให้มันอยู่ในช่วงสุขภาพดี
ม ค่ะ
ช่วงสุขภาพดีก็คืออยู่ในช่วงน้ำหนักตัวที่ปกติประมาณสัก
อืม
สิบแปดถึงยี่สิบสอง ไม่เกิน อันนี้คือช่วงเป็นน้ำหนักที่ปกติ
ค่ะ
น้ำหนักที่เหมาะสม
ค่ะ
เราก็ต้องคอยเช็ค เช็คจากน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัมหารด้วยส่วนสูงยกกำลังสอง
ค่ะ อา
อันนี้ก็จะบอกได้ส่วนหนึ่ง แต่ว่าอีกอันที่ต้องดูคือไขมัน
ค่ะ
ปริมาณไขมัน ผู้หญิงเนี่ยมีกล้ามเนื้อน้อย เพราะฉะนั้นผู้หญิงจะมีไขมันเยอะ
ใช
คือ่จริงๆถ้าเทียบกับผู้ชายเนี่ยอัตราส่วนจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ลดปริมาณไขมันและให้มีปริมาณของกล้ามเนื้อ
อืม
ปริมาณกล้ามเนื้อก็ต้องมาจากการออกเอ็กซ์ไซส์
ค่ะ
มาจากการเล่น
weight เทรนนิงอืม
อ่า ใช่และที่สำคัญถ้ามีไขมันในช่องท้องเนี่ย นอกจากจะอ้วนพุงพลุยแล้วเนี่ย มัน
เสี่ยงโรค
เสี่ยงต่อโรคโดยเฉพาะกลุ่มของโรคหัวใจ
ค่ะ อืม
ต้องหาแพทย์ใช้เครื่องมือช่วยในการตรวจวัดมอนิเตอร์
ค่ะ
นอกจากนี้สุขภาพดีแล้วหุ่นดีแล้ว อย่าลืมผิวต้อง strong
โอ้อันนี้สำคัญสุดผิวไม่ strong ก็ไม่สวยก็ไม่ได้ดูแบบเป็นอ
เป็นผื่นเป็นสิวเหี่ยวแก่เร็วริ้วรอย
ื ม
คอลลาเจนหาย
ทั้งหมดนี้แบบว่ามันก็เกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกเพศทุกวัยเลย
ใช่แล้วคุณแนนรู้ไหมว่าตอนนี้ผิว
ค่ะ
strong เนี่ย
ค่ะ
มันคือเทรนด์ของเกาหลี สองศูนย์หนึ่งเก้า
อ๋อเหรอคะ
แล้วจริงๆหมอเชื่อว่ามันจะเป็นเทรนด์ของโลก เป็น healthy skin ที่มาจากข้างใน
อืม
เทรนด์ สองศูนย์หนึ่งเก้าเนี่ยคือเรื่องของผิว
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเลิกผ่าตัดมาตั้ง
อืม
ห้าหก ปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นของเกาหลีเนี่ย
อื ม
anti aging เขาจะบูมมากคนจะพยายามดูแลให้มีการสวยจากภายในสุขภาพดีจากภายใน
ค่ะ จริง ค่ะ
ผิวเทรนด์ของเขาคือจะต้องเป็นผิวที่สุขภาพดี คือต้อง glow
อา อยากตามเทรนด์นี้มากแล้วอะค่ะคุณหมอคะเราจะทำยังไงให้ผิวเราสวย strong แล้วก็ glow เหมือนสาวเกาหลีได้บ้างอะคะ
เอาจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องลดตัวทำลายผิว แล้ว ยู วี จะเป็นตัวที่ทำลายผิวอันดับหนึ่ง
ค่ะทั้งดำทั้งฝ้ากระทั้งเหี่ยวทั้งแก่
อืม ถูกใช่ ไหนจะสูบบุหรี่ไหนจะดื่มเหล้า
ทำตัวเองอีกแล้ว
ทำตัวเองอีกแล้วเออ
ว้าย
ใช่ไหมคุณแน
นอนดึกอีกนี่บอกตัวเองทั้งนั้นเลยเครียดอีก
ใช่นอนดึกอีก ใช
อารมณ์เสียอีกหงุดหงิดอีก
่ นี่แหละ
สาเหตุที่ทำให้เราไม่สวยสตรองด้านผิวก็เพ่ราะสิ่งเหล่านี้
ใช ถูก เวลาเครียดนี่โอ้โหฮอร์โมนทั้งหลายแหล่หลั่งออกมาเครียดแล้วผิวแห้ง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เครียดแล้วนอนไม่หลับ นอนไม่หลับแล้วตาดำ
จริง ค่ะ
ระบบไหลเวียนไม่ดี
อ่า
ริ้วรอยก็มาง่ายขึ้นเพราะว่ามันไปทำลายคอลลาเจน มันควรที่จะดีมาจากภายใน ไม่ใช่ว่าคุณไปทำลายผิวแล้วคุณเอา moisture ไปโปะ
ค่ะ
ถูกไหมคุณแนนเออ
ใช
งั้นคุณต้องมีวิธีจัดการกับความเครียดของคุณเอง
่ อืมค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งคนเนี่ยชอบคิดว่าฉันจะต้องทำความสะอาดผิวอย่างล้ำลึก
ค่ะ
แต่การทำความสะอาดผิวอย่างล้ำลึกเนี่ยคุณทำลายสิ่งที่ธรรมชาติให้มา ไขมันที่ธรรมชาติให้มา มันคือความแข็งแรงของผิว
อืม
ไขมันต่างๆในผิวนี่ต้องอยู่ให้มันครบ เพื่อที่จะเป็นเกราะป้องกันผิว
ค่ะ
ไม่ให้มีผิวอักเสบ ไม่ให้ผิวมีผื่น
อื
ทำไม่ได้หาแพทย์
ม ก็อย่างที่คุณหมอบอกว่าถ้าเกิดเราดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้เราก็อาจจะพึ่งหมอน้อยหน่อยนะหรือว่าเราก็จะได้แบบว่ามีความสตรองขึ้นมากว่าคนที่ไม่ดูแลตัวเองเลยนะคะ
ใช่ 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 ใช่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  ใช่แล้ว
โอ้โหวันนี้ได้เคล็ดลับดีๆมีแรงบันดาลใจไปทำให้ตัวเองสตรองมากๆอ่ะคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะติดตามรายการย้อนหลังอย่าลืม
ค่ะ
subscribe นะคะเป็นเพื่อนกับพวกเราใน YouTube Channel เสิร์ชชื่อรายการคุยกับหมออัจจิมา
Subscribe หน่อย
อ่า subscribe แล้วก็กดกระดิ่งลั่นระฆังเอาไว้มีตอนให่ม่ๆมาจะได้เห็นนะคะและที่สำคัญถ้าอยากปรึกษาปัญหาต่างๆจะเป็นหญิงหรือชายได้หมดนะคะก็
ใช ค่ะ ค่ะ
add official line ของทางรายการได้เลยค่ะมี at sign นำหน้าตามด้วยดรจุดอัจจิมานะคะเอาละก่อนจากกันวันนี้ไม่ขอบคุณไม่ได้เลยดอกไม้สวยๆของเรานี่สีสันสวยงามทุกสัปดาห์จากแคปซูลฟลอริสนะคะสนใจก็ติดต่อไปได้
ค่ะ ค่ะ
contact ขึ้นให้หน้าจอเรียบร้อยแล้ววันนี้คุณหมอและแนนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ